การเจาะข้อเข่า Knee arthrocentesis ขั้นตอนในการเจาะข้อเข่า เริ่มต้นจากการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการเจาะข้อเข่าประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกคืออุปกรณ์สำหรับเจาะข้อเข่า ซึ่งประกอบไปด้วยเซตทำแผล syringe ขนาด 10 ซีซี เข็มเบอร์ 20 ถึง 18 น้ำยาทำความสะอาด โดยจะเลือกเป็นเบตาดีนหรือคลอเฮกซิดีนก็ได้ แล้วก็ถุงมือ sterile และผ้าเจาะกลาง อีกส่วนหนึ่งคืออุปกรณ์สำหรับเก็บ specimen ประกอบไปด้วยขวดใส่ specimen ซึ่งการส่งตรวจ specimen จำเป็นที่จะต้องเตรียมเฮปาริน เพื่อป้องกันน้ำเจาะข้อมีการเกาะตัวกันในกรณีที่เจาะของโรคที่มี inflammation อย่างมาก ขั้นตอนในการเจาะข้อหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์แล้ว เริ่มต้นจาก 1. แนะนำตัวเองกับผู้ป่วย สอบถามผู้ป่วยว่าชื่ออะไร และก็บอกข้อบ่งชี้ในการเจาะข้อเข่า ซึ่งข้อบ่งชี้ในการเจาะข้อเข่าประกอบไปด้วย 1. เจาะเพื่อวินิจฉัยโรค ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มโรคที่มาด้วยเรื่องข้ออักเสบเพียงข้อเดียว หรือ acute monoarthritis ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มโรคข้ออักเสบติดเชื้อ หรือกลุ่มโรคข้ออักเสบจากผลึกเกลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์หรือ CPPD ข้อบ่งชี้ที่ 2 เป็นการเจาะเพื่อรักษา โดยพบว่าการเจาะข้อจะทำการระบายน้ำในข้อออกให้ได้มากที่สุด จะทำให้อาการปวดข้อของผู้ป่วยดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วการเจาะข้อสามารถช่วยรักษาโดยการฉีดยาสเตียรอยด์เข้าข้อเพื่อยับยั้งการอักเสบได้ด้วย ขั้นตอนในการเจาะข้อเข่า หลังจากที่ก่อนที่จะเริ่มเจาะข้อเข่าควรจะต้องกำหนด landmark ที่ชัดเจนของการเจาะข้อเข่าซะก่อน โดยพบว่าตำแหน่ง landmark ที่ในการเจาะข้อเข่า ตำแหน่งที่นิยมในการเจาะโดยให้ identify ขอบบนและขอบล่างของ patella เสียก่อน ตำแหน่งที่นิยมในการเจาะคือกึ่งกลางของ patella โดยต่ำกว่าขอบบนของ patella ประมาณ 1 เซนหรือ 1 finger base ลงมา จะเป็นด้าน medial side หรือ lateral side ก็ได้ โดยพบว่าทางด้าน medial side เนี่ยจะมี trauma น้อยกว่า และจะได้น้ำปริมาณมากกว่า หลังจากที่กำหนด landmark เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ paint ด้วยวิธีการ sterile technique หลังจาก paint ด้วยวิธีการ sterile technique เสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรปูผ้าเจาะกลาง ในกรณีถ้าผู้เจาะมีความชำนาญสูง อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง paint ก็ได้ แต่ควร keep sterile technique อย่างดี หลังจากนั้นเตรียมเข็มต่อกับ syringe ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นนำ syringe และเข็มที่ต่อไว้ เจาะเข้าที่บริเวณ landmark ที่เรา mark ไว้ โดยการวางเข็มให้วางขนานกับบริเวณของ patella point ไปทาง intercondylar notch การแทงเข็มเข้าไปจะได้เกือบสุดของเข็ม เมื่อแทงเข็มเข้าไปจนสุดแล้วค่อยๆดูดน้ำออกมาช้าๆ ดูดให้ได้มากที่สุด เมื่อดูดจนสุดแล้ว ให้ทำการปลด syringe ออกมาเพื่อส่งตรวจ specimen ในขวดที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นให้ทำการดูด release น้ำจนกว่า น้ำในข้อเข่าจะหมด เมื่อน้ำในข้อเข่าหมดแล้ว ให้เตรียมผ้าก๊อซที่สะอาด พร้อมกับ ที่ปิดแผล ค่อยๆกดแล้วดึงเข็มที่ทำการเจาะข้อออกมาช้าๆ กดไว้สักครู่แล้วปิด เป็นอันเสร็จขบวนการในการ เจาะข้อเข่า ทั้งหมดนี้คือขบวนการในการเจาะข้อเข่าหรือ arthrocentesis ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนกระทั่งจบขบวนการ